สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงรายการเปิดกรุเจแปนนะครับวันนี้ ขอมาเล่าเรื่องราวของยาสึเกะ ชายผู้เป็นซามูไรชาวแอฟริกัน ซามูไรผิวดำผู้เป็นองครักษ์คู่ใจของโอดะโนบุนากะ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับต้องขอเกริ่นก่อนว่ายาสึเกะเนี่ย ได้ถูกสร้างเป็นรูปแบบแอนิเมชันแฟนตาซีอิงประวัติศาสตร์ครับโดยมีกำหนดการฉายใน Netflix ช่วงปลายเดือนเมษายนนี้ แต่ทางแอดมินเนี่ยดูแล้วก็จะเห็นว่าเนื้อหาเนี่ยอาจจะไม่ได้อิงประวัติศาสตร์จริงๆมากนักรวมถึงมีการใช้พลังแฟนตาซีอะไรว่าไปเรื่อยนะฮะ ดังนั้นครับผมวันนี้ก็เลยจะมาขอบอกเล่าเรื่องราวข้อมูลประวัติศาสตร์จริงๆที่มีการบันทึกไว้หลักฐานที่หลงเหลือว่าตัวเขาเป็นใครมาจากไหน และมีวีรกรรมอย่างไรกันบ้างนะครับ อันที่จริงแล้วเนี่ยก่อนที่จะมีแอนิเมชันนี้เนี่ยฮะยาสึเกะเนี่ยก็เคยจะเป็นโปรเจกต์ภาพยนตร์ฮอลลีวูดรับบทโดยคุณแชดวิก โบสแมน หรือก็คือผู้ที่รับบทเป็นองค์ชายทีชาร่าใน หนังของ MCU หรือ Black Panther เนี่ยแหละฮะแต่ว่าอย่างที่ทราบกันนะครับว่าคุณแชดวิก โบสแมนเนี่ยเขาเสียชีวิตไปด้วย โรคภัยไข้เจ็บซะก่อนแล้วโปรเจกต์นี้ก็เลยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับสำหรับยาสึเกะนะครับผมเขาถูกบันทึกประวัติชีวิตไว้ว่าอาจจะเกิดในช่วงระหว่างปีค.ศ. 1540 ถึง 1550 โดยประมาณ แล้วเขาก็ได้เดินทางสู่ญี่ปุ่น ช่วงปี 1579 ในฐานะผู้ติดตามของอเลสซานโดร วาลิกาโน หมอสอนศาสนาชาวอิตาลีครับ โดยยาสึเกะเนี่ยบางข้อมูลก็กล่าวว่าเขาเนี่ยมาในฐานะทาส แต่ดูแล้วน่าจะเป็นไปได้ยากครับเพราะว่าข้อมูลเนี่ยระบุไว้ว่าโนบุนากะคุยถูกคอกับเขา แล้วก็ให้เขาทำงานในฐานะซามูไรคู่ใจในเวลาไม่นานหลังจากที่เจอกันเขาเนี่ยก็อาจจะสื่อสารภาษาญี่ปุ่นหรือภาษาต่างชาติได้ไม่มากขนาดนั้นแล้วก็ไม่น่าจะมีโอกาสได้พูดคุยสื่อสารกับโนบุนากะอย่างใกล้ชิดขนาดนั้นตั้งแต่แรก โดยยาสึเกะเนี่ยเป็นชื่อที่ถูกตั้งทีหลังนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวจะอธิบายไว้อีกทีว่าชื่อนี้มีความหมายที่มาที่ไปอย่างไรนะฮะ เมื่อครั้งที่ยาสึเกะได้พบกับโอดะโนบุนากะเป็นครั้งแรกเนี่ยฮะ ก็น่าจะเป็นครั้งแรกของโนบุนากะเหมือนกันที่ได้พบกับชายชาวแอฟริกันที่มีผิวสีดำแบบนี้ และในบันทึกของการพบกันครั้งนั้นเนี่ยหมอสอนศาสนาที่ชื่อว่าลูอิส ฟลออิสที่ทำงานอยู่กับโนบุนากะเนี่ยได้เขียนไว้ว่า ยาสึเกะเนี่ยมีผิวสีดำราวกับหมึก แล้วโอดะโนบุนากะเนี่ยครับ ได้ขอให้ยาสึเกะถอดเสื้อท่อนบนเพื่อจะได้มีโอกาสพินิจพิเคราะห์สีผิวของเขา แล้วโนบุนากะก็ยังได้สัมผัสผิวของชายผิวดำร่างใหญ่คนนี้ด้วยโดยยาสึเกะก็ผมถูกบันทึกไว้ว่ามีความสูงมากถึง6ฟุต2นิ้วหรือก็คือ 185 เซนติเมตรถือว่าสูงมากครับสูงกว่าค่าเฉลี่ยความสูงของชาวญี่ปุ่นตอนนั้นเยอะเลยโดยที่ชาวญี่ปุ่นช่วงนั้นฮะมีส่วนสูงอยู่ที่ประมาณ150เซนติเมตรก็จะเห็นว่าโอ้โหแทบจะเป็นเด็กกับผู้ใหญ่ขนาดนั้นเลยก็ว่าได้นะฮะ แล้วก็กล่าวกันว่าช่วงปี 1581 เนี่ยที่คณะเดินทางของหมอสอนศาสนาผู้นี้เนี่ยได้เดินทางเข้าสู่เมืองเกียวโตเมืองหลวงเนี่ย เหล่าผู้คนเนี่ยก็ต่างมามุงดูเบียดเสียดมากๆเพราะเห็นว่ายาสึเกะเป็นเหมือนของแปลก แล้วทีนี้ครับผมในปี 1581 นั่นเองเนี่ย ยาสึเกะก็ได้พบกับโอดะโนบุนากะนะครับ มีบันทึกไว้ว่ายาสึเกะเนี่ยสามารถสื่อสารภาษาญี่ปุ่นกับโนบุนากะได้ แล้วก็ได้บอกเล่าเรื่องราวในบ้านเกิดของเขาให้กับโนบุนากะได้รับฟัง ซึ่งโนบุนากะเองเนี่ยก็มีความสนอกสนใจมากๆเลย แล้วยาสึเกะผู้นี้เนี่ยก็ยังมีความรู้ด้านการแสดงพื้นเมืองของโมซัมบิกและภาษาสวาฮิลีของประเทศโมซัมบิกอีกด้วย ทำให้โนบุนากะที่สนใจกับเรื่องโลกภายนอกญี่ปุ่นอยู่แล้วเนี่ยยิ่งทำให้เขารู้สึกประทับใจในตัวของยาสึเกะมากขึ้นไปอีกครับ โดยชื่อของยาสึเกะเนี่ยมีที่มาที่ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นัก หลักๆก็คือเชื่อว่าเพราะชื่อจริงของเขาครับผมมีชื่อว่ายาสึเฟ โดยที่โนบุนากะเนี่ยก็เอาคำว่ายาตรงนั้นเนี่ยแหละมาผสมกับตัวสุเกะในภาษาญี่ปุ่นทำให้ออกเสียงว่ายาสึเกะครับ หรือบ้างก็ว่าเขาเป็นชาวเผ่าเยานะครับผมจากประเทศโมซัมบิกเยาหรือยาโอนะฮะ ซึ่งก็มีบันทึกว่าเป็นชนเผ่าที่ได้มีโอกาสร่ำเรียนภาษาโปรตุเกสแล้วก็ทำงานกับนักเดินเรือมากมายในยุคนั้น แล้วโนบุนากะเนี่ยก็ทราบข้อมูลส่วนนี้จึงได้เอาชื่อของเผ่านั้นเนี่ยยาโอหรือเยาเนี่ยมาดัดแปลงเป็นคำว่ายาสึเกะ เป็นต้นครับและเพราะด้วยความที่ยาสึเกะเนี่ยมีร่างกายสูงใหญ่มีพละกำลังที่มาก โนบุนากะก็ยกย่องไว้ว่าเขาเนี่ยแข็งแกร่งแข็งแรงเทียบเท่ากับชายนับ10คนเลย แล้วหลังจากนั้นครับยาสึเกะก็ได้พบปะทำความรู้จักกับคนของโนบุนากะมากมายหลายคนครับผมไม่ว่าจะเป็นหลานของโอดะโนบุนากะ ที่ให้เงินกับยาสึเกะเป็นของขวัญที่ระลึกในการพบกันเป็นครั้งแรก แล้วเขาก็ได้ติดตามหมอลูอิสไปพบปะกับขุนพลคนอื่นๆในสังกัดของโนบุนากะด้วย แล้วไปไปมาๆครับกลางปีนั้นตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปี 1581 ฮะ ยาสึเกะก็ได้ถูกรับเข้ามาเป็นซามูไรผู้รับใช้องครักษ์ผู้ใกล้ชิดของโอดะโนบุนากะนับตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมา ยาสึเกะเนี่ยได้สร้างวีรกรรมในศึกสงครามภายใต้โนบุนากะเนี่ย หลักๆก็คือสงครามเทนโมคุซัน หรือก็คือสงครามกวาดล้างตระกูลทาเคดะครับ เป็นศึกที่ยาสึเกะเนี่ยได้ทำงานร่วมกับกองทัพโตกุกาวะครับแล้วก็ได้ใกล้ชิดกับมัตสึไดระอิเอทาดะซึ่งเป็นญาติของโตกุกาวะอิเอยาสึครับ โดยอิเอทาดะเนี่ยก็ได้ระบุว่าชายคนนี้เนี่ยชื่อยาสึเกะก็เป็นข้อยืนยันว่าโนบุนากะได้ตั้งชื่อนี้ให้กับเขาจริงๆแล้วก็ส่วนสูง6ฟุต2นิ้วเนี่ยก็มาจากบันทึกของอิเอทาดะผู้นี้นี่เอง แล้วในบันทึกครับผมก็ยังระบุไว้ด้วยว่ายาสึเกะเนี่ยมีสีผิวที่ดำเหมือนกับถ่าน แล้วก็อย่างที่หลายท่านทราบกันครับว่าปี 1582 1 ปีให้หลังจากที่ยาสึเกะรับใช้โนบุนากะมาเนี่ยก็เกิดเหตุการณ์ที่อาเคจิ มิซึเอเดะกระทำการทรยศต่อโนบุนากะนะฮะก็คือการยกทัพนำกองทัพมาปิดล้อมวัดฮอนโนจิแล้วก็หวังฆ่าโนบุนากะนั่นแหละ บทบาทในฐานะซามูไรครั้งสุดท้ายของยาสึเกะก็เกิดขึ้นที่นี่เช่นกันครับ ยาสึเกะครับผมเป็นหนึ่งในทหารที่ทำหน้าที่เฝ้าดูปกป้องโนบุนากะอย่างเต็มที่ แล้วก็มีบันทึกว่าแทนที่จะเป็นโมริรันมารุนะครับ เชื่อกันว่าผู้ที่ลงดาบตัดศีรษะโนบุนากะที่กระทำการคว้านท้องหรือเซปปุกุตัวเองเนี่ย ก็คือยาสึเกะผู้นี้ แล้วที่สำคัญครับยังมีบันทึกอีกว่าเขาได้รับมอบหมายให้นำศีรษะของโนบุนากะและดาบประจำตัวของเขาเนี่ยไปมอบให้กับโนบุทาดะลูกชายของโนบุนากะอีกด้วยแปลว่าถ้าหากบันทึกนี้เป็นความจริงเนี่ยเขาถือเป็นผู้ที่ได้รับความไว้วางใจจากโนบุนากะมากเลยทีเดียว หลังจากนั้นเนี่ยยาสึเกะก็ได้ทำหน้าที่ปกป้องโนบุทาดะที่ปราสาทนิโจอย่างแข็งขันเลย แต่สุดท้ายครับผมเขาก็ถูกจับกุมตัวได้โดยทัพของอาเคจิมิซึเอเดะ แต่ก็แตกต่างกับโนบุนากะครับเพราะว่ามิซึเอเดะเนี่ยได้ดูแคลนเขา มองเขาเหมือนกับเป็นตัวประหลาดแล้วก็ไม่คิดว่าจะรับเขามาทำงานด้วยหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ เขาจึงได้ทำการปล่อยยาสึเกะไปให้เป็นนักบวชในโบสถ์นัมบังจิที่เมืองเกียวโต แล้วเรื่องราวของยาสึเกะก็สิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้ครับ ไม่มีใครรู้ว่าบั้นปลายชีวิตเขาเป็นอย่างไร เขามีโอกาสได้กลับสู่บ้านเกิดหรือเปล่า หรือในหลายปีต่อมาครับเมื่อรัฐบาลเอโดะของโตกุกาวะเนี่ยกวาดล้างชาวคริสเตียนในญี่ปุ่น เขาจะรอดพ้นจากทางการหรือเปล่าก็ไม่มีใครรู้เช่นเดียวกันแต่ก็มีหนังสือนิทานญี่ปุ่นที่ชื่อว่าคุโรสุเกะครับผม ได้เล่าเรื่องราวบั้นปลายของยาสึเกะไว้ว่า สุดท้ายครับเขาไม่ได้กลับสู่บ้านเกิดเขาใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างเดียวดายในโบสถ์แห่งนั้นแล้วก็ยังคงฝันถึงบ้านเกิดอย่างเศร้าใจทุกคืนวันครับ นอกจากนั้นหลักฐานที่ยังหลงเหลือของยาสึเกะครับผมก็ยังมีภาพหมึกบนกล่องโบราณที่ถูกเขียนขึ้นในปี 1590 ครับปรากฏภาพชายชาวผิวดำเนี่ยที่แต่งกายเหมือนกับชนชั้นสูงชาวโปรตุเกส แล้วก็ยังมีภาพงานจิตรกรรมปี 1605 นะครับ ซึ่งเป็นภาพของนักเล่นซูโม่ครับโดยที่มีนักเล่นซูโม่คนหนึ่งเนี่ยเป็นชาวผิวดำร่างกายกำยำซึ่งก็เชื่อว่าอาจจะเป็นยาสึเกะก็ได้ เขาก็อาจจะยังมีชีวิตอยู่ต่อไปในแผ่นดินญี่ปุ่นอีกก็เป็นได้ครับ แล้วนี่ก็คือเรื่องราวของยาสึเกะที่ถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์นะครับผม หลายท่านเนี่ยก็อาจจะได้รู้จักกับเขาผ่านเกมต่างๆนะฮะหรือสื่อญี่ปุ่นมังงะต่างๆก็มีเหมือนกันอย่างเกมนิโอเนี่ยเขาก็ถือเป็นหนึ่งในตัวละครสำคัญแล้วก็เป็นบอสตัวหนึ่งของเกมด้วย และทีนี้ครับท่านที่ยังติดตาม Netflix อะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องรอดูกันว่าแอนิเมชันยาสึเกะนั้นจะนำเสนอเขาไปในวิถีชีวิตแบบไหนและบั้นปลายของเขาในแอนิเมชันเนี่ยจะเป็นเหมือนกับประวัติศาสตร์จริงหรือจะแตกต่างไปในทางไหนก็ต้องรอติดตามกันดูนะครับ และวันนี้ก็ผมเจปังเจแปนช่วงเปิดกรุเจแปนกับเรื่องราวชีวิตของยาสึเกะ ซามูไรชาวแอฟริกันผู้เป็นองครักษ์ของโอดะ โนบุนากะก็ต้องขอสิ้นสุดไว้แต่เพียงเท่านี้ครับคราวหน้าเปิดกรุเจแปนจะหยิบเรื่องไหนมาเล่ากันนั้นหลายเรื่องที่เพื่อนๆเชียร์กันมา request กันมาเนี่ยเราทำอย่างแน่นอนครับยังไงอดใจรอกันอีกสักนิดนะฮะ ติดตามกับพวกเราได้ใหม่ครับผมทั้งทาง YouTube นะฮะ Facebook Podbean Spotify ทาง Twitter แล้วก็ Clubhouse ด้วยนะครับยังไงวันนี้แอดบอลดีไซเนอร์พลัดถิ่นจากโอซาก้าขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ